มีธุระอะไรกับพ่ออย่างนั้นเหรอ อ้าว สุริยารัตน์ <laughs> เจริญสุขเถอะลูกหลานอานี่ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันแล้วมาขึ้นมานั่งข้างบนข้างๆอานี่
ถวายบังคมเพคะ
ถวายบังคมด้วยเพคะพระพี่นาง
เจริญสุขเถอะจ้ะ
เจ้าเดินทางมาถึงพวกกลางประเทศ มีธุระด่วนอะไรลูกฮะ
พระเจ้าอาเพคะตั้งแต่หม่อมฉันได้ปลงพระศพพระบิดามารดาก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะมาขึ้นเฝ้า
นั่งนี้ดีกว่า นั่งใกล้ๆพี่ไง
วันนี้หม่อมฉันน่ะก็เลยถือโอกาสมาขึ้นเฝ้าพระเจ้าอา
ปนุษนะคะ
แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะกราบทูลเพคะ
มีเรื่องอะไรลูก
เพราะตอนนี้ พระเจ้าอาก็รู้อยู่ ว่าแผ่นดินของหม่อมฉันได้ตกเป็นเมืองขึ้น ของแผ่นดินพุกาม พระเจ้าอา ตอนนี้แผ่นดินหม่อมฉันน่ะ ได้เกิดการข้าวยากหมากแพงมีหนำซ้ำเงินทองที่หามาได้นั้น
ขอบคุณป้านุชนะ
ก็ต้องส่งสวยสาอากรให้กับพระเจ้าอา ถ้าเช่นนั้น หากแม้ว่าพระเจ้าอาไม่ว่าอะไร หม่อมฉัน อยากจะขอ ไปเวรเมืองคืนจะได้ไหมเพคะ
<laughs> อาก็นึกว่าเรื่องอะไร ที่จริงแล้วนะลูกนะ เราก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันมากมาย ไอ้เรื่องบ้านเมืองเนี่ยนะ อาก็ไม่อยากจะถือมั่นอะไรนักหนาเอา เมื่อหลานอยากได้ไวเวรเมืองคืน อายกให้คืนไปก็ได้
พระเจ้าอา หาไม่ได้เพคะ
ทำไม
หากแม้ว่าหม่อมฉันทำเช่นนั้นก็เป็นการที่หม่อมฉันจะเอาเปรียบพระเจ้าอาเกินไป หม่อมฉันมาในครั้งนี้หม่อมฉันน่ะมีข้อเสนอเพคะ
เจ้ามีข้อเสนอ
ขอเดชะพระยาเป็นสำคัญ ในการครั้งนี้ องค์หญิง ทรงมีเจตนามาเป็นกองเกียรติยศในคราวนี้ ก็จะมาโชว์ฝีมือ ศักยภาพทหาร
ขอบคุณครับ
ภายในผืนแผ่นดินของตองอู พวกกระหม่อมเองนั้นสามารถปกครองตนเองได้ เลยอยากให้มีการประลองฝีมือเกิดขึ้น ระหว่างคนดีมีฝีมือประจำแผ่นดิน ก็คือนรธาลูกชายเจ้ากระหม่อมเพทายผู้สำเร็จราชการพระเจ้าพระองค์ท่าน หากแม้มีชัยชนะ พระองค์จะได้ให้ความเมตตาปลดให้เป็นอิสรภาพแต่เก้ากระหม่อมตองอูพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อเบียค่ะ
ว่าไง
หม่อมฉันคิดว่า ข้อเสนอของชาวตองอู ก็น่าสนใจนะเบียค่ะลองดูสักหน่อยก็คงไม่เสียหายอะไรนะเบียค่ะเสด็จพ่อ
ก็ดีนะลูกนะ
เบียค่ะ
เมื่อหลานสบายใจในแบบนี้
เบียค่ะ
ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวถึงเวลาอาแนะนำบุคคลสำคัญในเมืองนี้บ้าง
เหรอ
นั่นคือทหารของหลานใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
ถวายบังคมพะยะค่ะ กระหม่อมฉันนรธาพะยะค่ะ
นรธา หน้าตาดีนะเนี่ย ทางด้านขวามือสุด ปายะสุพยี แล้วนี่ มนทยายอดขุนพลของเรา สุดท้ายแล้ว ลูกสาวเรา ให้นามว่าอิระวดีรู้จักกันไว้สัก
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เจริญสุขเถิดท่านแม่ทัพแห่งตองอู
เฮ้ย มองอะไรวะ
เก็บอาการหน่อยลูก
มองอะไร
สำรวมไว้
มองพี่ดิ
มองอะไรอ่ะไม่ได้มองอะไรเลย เป็นอะไรนะ
ไอ้นี่มันมองสองคนเลยเว้ย โลภมากนะเนี่ย
หนุ่มตัว งู ดู ลักษณะ
หน้าตาดี
ของแม่ อิราวดี ดูเธอมี ศักดิ์ศรี ความแม่สาว คนที่สอง
กูว่าไอ้คนนี้ไม่น่าไว้ใจ
คนที่สองมองสัมผัส เราเห็น ถนัด ใบหน้า เธอทั้งคู่ มีค่า เมื่อสายตาสอดส่อง
องค์หญิงร้อนไหมพุทธเจ้าค่ะ
เราคิดได้ ตัดใจไม่เด็ด ว่าจะเลือกเพชร หรือ ทอง
ร้อนหรือเปล่าเจ้าค่ะ
ช่างเกิดปัญหา
ฝีมือเก่งที่สุด
ยอมรับรางวัลจะนั่งทางออกเลยครับ
รักครอบครัวให้ของพ่อลูก
ตัวเรา
หนาเนี่ย
หญิงรัก วันนี้ ดู ท่าที ไม่ทำไว้เกียรติแม่สาวพงงาม มีความงาม ชื่อกอง
เอ๋ยเจ้า ทัศนีย มองนรธา คนเด่น
ฉัน
เป็นข้าหลวง
สวย
เขาคงเห็น ว่าฉันนั้นเป็น นาง
กูนึกเกลียดหน้าคน เสียแล้วไอ้มนทยา ผมมองเห็นไอ้นรธา ทำเหมือนกิ้งกาได้ทอง
งั้นแหละไม่สวยหรอก
มึงเคยปา ต้องงู แม่จะมาอยู่ ผู้กาม เฮียเขาชี้แนะชักนำมึงก็ ลงน้ำลงนอง ไอ้ป่าเฉลย ได้ขาย หมดสิทธิ์มาไหว้ ในคลอง หญิงพระเจ้าค่ะ หิวน้ำหรือเปล่า
ไม่ต้องห่วงอาบน้ำก็ได้ วันทยา
จะรักใคร ดีหนอ
ดูอยู่เนี่ย
ชีวิต
ไม่รู้เรื่อง
ไอ้นรธา จะรักข้าหลวง ก็ห่วงที่ดา เมื่อสายตาแลจ้อง
เก่งนะ
เพื่อนพี่
เราเป็นคน สักเสื่อม ไม่กล้าเอื้อม คนที่หนึ่ง เราสักเสื่อม อาจเอื้อมไม่ถึง จะลองซึ้ง คนที่สอง ใจรักคนขวางปรารถนาคนซ้าย อยากส่ง จดหมาย สองสอง
ใจเย็นหนู รักครอบครัวให้เหมือนพ่อลูก
อ่ะ